สวัสดีทุกคนค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะในคลิปของ 12 ราศี คลิปนี้เราจะพูดถึงเรื่องของการที่ดาวศุกร์ย้ายจากราศีพิจิกไปที่ราศีธนู ตั้งแต่วันที่ 9 พฤศจิกายนจนถึงวันที่ 5 ธันวาคม คลิปนี้เป็นของชาวราศีธาตุดินทั้งหมด ก็คือจะมีมังกร พฤษภ กัน เดี๋ยวเราก็จะดูว่าในแต่ละราศีเนี่ยดาวศุกร์ย้ายเนี่ยจะเป็นเรื่องอะไรกันบ้าง เดี๋ยวมาดูกันนะคะ เราก็เริ่มที่ราศีมังกรก่อนนะ วันที่ 9 พฤศจิกายนเนี่ย ดาวศุกร์เนี่ยจะย้ายจากราศีพิจิกมาที่ราศีธนู ได้ตำแหน่งมหาจักร มหาจักรคือคุณจะต้องขยัน จะต้องออกไป action ทำนู่นทำนี่ คุณจะได้มาสิ่งที่คุณต้องการ ทีนี้ในเรื่องของดาวศุกร์ของชาวราศีมังกรเนี่ยเป็นเรื่องอะไร เป็นเรื่องปุตตะ วินอยู่เรือนวินาศกับกัมมะอยู่เรือนวินาศ ก็ถ้ามองในมุมบวกก่อนนะ มุมบวกนี่ก็คืออะไร วินาศก็ถึงสิ่งที่สามารถช่วยเหลือเกื้อกูลตัวคุณได้คือ อาจจะเป็นเรื่องของเด็กๆ บุตรบริวาร รวมถึงโปรเจกต์ต่างๆของคุณเองก็ได้ หรือ บุตรบริวารคุณน่ะอาจจะมีความใกล้ชิดสนิทสนมกับ คนใกล้ตัวคุณเอง เช่นแบบ คนใกล้ตัวคุณเนี่ย เขาอาจจะมีอะไรไปปรึกษาคนใกล้ตัวคุณเองก็ได้นะคะ เรามองมุมนี้นะ หรือโปรเจกต์ของคุณเองอ่ะต้องไปเกี่ยวข้องกับคนใกล้ตัวของคุณ อาจจะต้องคุณอาจจะให้ญาติพี่น้องคุณเองมาช่วยเหลือในโปรเจกต์ของคุณเองก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็คือต้องมองอย่างนี้อาจจะเกี่ยวข้องหรือ ไปเกี่ยวข้องในยังไง บางคนเนี่ยโปรเจกต์ของคุณอาจจะเกิดจากความคิดของคนใกล้ตัวก็ได้ เสนอให้คุณทำโปรเจกต์แบบนี้ขึ้นมา หรือบางคนอ่ะอาจจะมีการคิดโปรเจกต์อะไรลับๆเกิดขึ้นก็ได้ ทำแบบ ยังไม่บอกใคร หรือบางคนอ่ะบุตรบริวารคุณเองอ่ะ อาจจะมีโรคส่วนตัวสูงก็ได้ อาจบางทีเขาอาจจะต้องการแบบอยู่คนเดียวในช่วงนี้ อยากไม่ต้องแบบไม่อยากจะไปพบปะผู้คนอะไร ในกรณีแบบนี้ ถ้าเรามีลูกหลานเราต้องคอยสังเกตคุณนะคะว่าเขามีอะไรไหมอะไรเงี้ย ทำไมต้องการอยู่คนเดียวอะไรอย่างนี้นะ ต้องดูด้วยนะคะ อันนี้ฝากไว้หนึ่ง บางคนเนี่ยมีเกณฑ์ได้ลูกแบบ ไม่เปิดเผยเกิดขึ้นก็ได้เหมือนกัน ถ้าเรามองในมุมลบ คำว่าวินาศเนี่ยหมายถึงปัญหาอุปสรรค รวมถึงโรคภัย เช่น บุตรบริวารคุณเองอาจจะมีความดื้อหรือไม่สบายก็ได้ หรือ ตัว เขาเองเนี่ยอาจจะไป สร้างปัญหาให้คุณแก้ไขอะไรเกิดขึ้นก็ได้เหมือนกันนะ อันนี้ต้องดูตามหน้างานของแต่ละคนนะคะ เพราะว่าลูกหลานแต่ละคนเนี่ยอายุเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะหรือบางคนเนี่ย เขาว่ารวมถึงโปรเจกต์ของคุณเองก็อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างนะมองว่าไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไรก็ตาม ตัวคุณยังสามารถแก้ไขปัญหาตรงนั้นได้เพราะอะไร ศุกร์อยู่ในเรือนพระพฤหัสบดีเนี่ยก็เป็นคู่ ก็เรียกคู่ทรัพย์คู่โชคเหมือนคู่มิตรที่คอยช่วยเหลือกัน คุณก็ต้องดูนะคะ ว่าเป็นเรื่องของอะไรนะของแต่ละคนเนี่ย แล้วทีนี้ดาวศุกร์เองก็เป็นดาวเดินเจ้าเรือนกัมมะ กัมมะคุณอยู่ในวินาศ ถ้าเรามองในมุมบวกเนี่ย การงานของคุณการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ของแต่ละคนว่าเป็นรูปแบบไหน บางคนเนี่ยจะต้องไปทำงานอยู่เบื้องหลังก็มี หรือบางคนจะต้องไปทำงานที่เป็นความลับก็มี หรือบางคนจะทำงานเกี่ยวกับเรื่อง การทำงานนะอาจจะมีการเรียกว่า วิธีการที่ซับซ้อนมากขึ้นก็ได้นะคะ หรือบางคนน่ะการงานคุณเองก็จะเกี่ยวข้องกับคนใกล้ตัวเหมือนกัน หรือบางคนการงานคุณจะเกี่ยวข้องกับสิ่งลี้ลับ เร้นลับก็ได้ อันนี้ต้องเป็นความ ก็เรียกเป็นความเชื่อส่วน บุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ เช่นแบบบางคนเนี่ยไปเกี่ยวทำก็ได้ซีรีส์หนังผีอะไรอย่างเงี้ย หรือ การไปพูดในพวก สื่อเกี่ยวกับเรื่องผีอะไรเงี้ย ก็ต้องดูแต่ละคนนะคะ แต่ถ้าเรามองในมุมลบเนี่ย วินาศก็ถึงปัญหาต่างๆ รวมถึงโรคภัย ทีนี้กลับมาอีกหน้าแล้วก็บอกว่าการงานของคุณเนี่ยอาจต้องมีการแก้ไขปัญหาเกิดขึ้นก็ได้ แต่ทีนี้ให้ใจเย็นคุณสามารถแก้ไขได้ก็คือให้ใจเย็น คุณมีความรู้อะไรความสามารถคุณเนี่ย ใช้เข้าไป มันสามารถแก้ไขปัญหาตรงนั้นได้นะ แม้กระทั่งความอ่อนน้อมถ่อมตนของคุณเองบางทีคุณ ไปขอความรู้จากคนที่เขามีวุฒิภาวะมาคุณหรือเจ้านายคุณเองเนี่ยมันก็สามารถแก้ปัญหาให้คุณได้เหมือนกันนะ รวมถึงใครที่ทำงานในสายก็เรียกว่าที่เกี่ยวกับการแก้ปัญหา โดยปกติของอาชีพคุณเอง อย่างเช่นช่างซ่อมต่างๆ หรือคนที่ให้ปัญหาในเรื่องของอะไรอ่ะ คุณหมอคนไหนพวกนี้คุณอาจจะมีงานเข้ามาเยอะหน่อย มันก็อาจจะมีความเหนื่อยเกิดขึ้นก็ได้ เพราะมหาจักรมันคือมันต้อง ขยันต้องฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆนะ สิ่งนั้นคุณจะประสบความสำเร็จได้เหมือนกัน อันนี้คือต้องดูตามหน้างานของแต่ละคนนะคะ และทีนี้ เรามาดูในเรื่องของอะไรล่ะ อีกความหมายอ่ะ โหราศาสตร์เขาเรียกว่าทางโหราศาสตร์เนี่ยดาวศุกร์เป็นตัวแทนเรื่องการเงินก็ได้ หรือ เรื่องความรัก เรามองเรื่องของการเงินนะว่าคุณอาจจะมีการเงินรายได้พิเศษอะไรขึ้นมาจากการงานของคุณเอง หรือโปรเจกต์รับของคุณเองก็ได้ หรือการเงินคุณอาจจะหมดไปกับ บุตรบริวาร บุตรหลานบุตรบริวาร หรือโปรเจกต์ต่างๆของคุณเอง หรือค่าใช้จ่ายจุกจิกเกิดขึ้นก็ได้นะคะ ที่บอกเนี้ยมันอาจจะมีส่วนหนึ่งว่าที่หมดไปเพราะอะไร เราอย่าลืมนะในพื้นชะตาเดิมของแต่ละคนเนี่ยดาวศุกร์เนี่ยจะอยู่คนละตำแหน่ง ตำแหน่งจะไม่เหมือนกัน จะได้เงินมาก เงินน้อย หรือเสียเงินมากเสียเงินน้อยเนี่ยก็อยู่ที่ดาวศุกร์ในพื้นชะตาเดิมของแต่ละคนอีก แต่นี่คือเป็นดาวจร ดาวจรว่าคุณต้องขยันน่ะ คุณก็จะได้เงินมา ได้เงินมาปุ๊บบางคนก็สามารถเก็บอยู่ แต่บางคนไม่สามารถเก็บเงินอยู่ได้ ก็เรื่องให้ใช้จ่าย จ่ายในเรื่องอะไรล่ะ จุกจิก ให้จ่ายจุกจิก จ่ายกับบุตรหลานบริวารก็ได้ คือต้องดูแต่คนนะ ทีนี้ถ้าเรามองในเรื่องของความรักมั่ง นั่นคิดว่าคนที่มีคู่เนี่ย คนมีคู่ก็ต้องระวังเรื่องของความน้อยอกน้อยใจ เรื่องการหึงหวงกันเกิดขึ้น เกิดขึ้นจากอะไรล่ะ เพราะว่า มันก็เกี่ยวโยงคนอาจจะมีคนที่อายุน้อยกว่าเข้ามาชอบคู่ครองคุณเอง หรือจะชอบตัวคุณก็ได้ มันก็จะมีเรื่องของปัญหาเหล่านี้เกิดขึ้น ทีนี้ ถ้าเรารู้ว่าเรามีคู่ครอง เราเองอ่ะไม่ว่าจะทำสิ่งใดก็ตามเนี่ย คุณเองก็ต้องวางระยะห่างให้ชัดเจน ว่าเป็นเพื่อนร่วมงาน เป็นการติดต่อประสานงานในเรื่องต่างๆ connection ต่างๆเนี่ย นะคิดว่าปัญหาเรื่องการหึงหวงเนี่ยก็คงไม่น่ามีการเกิดขึ้นได้ อันนี้คืออยู่ที่คนสองคนนะว่าพูดง่ายๆนะ ก็ต้องดูนะ ถ้าโดยธรรมชาติคู่ครองของคุณเนี่ยเป็นคนขี้หึงอยู่แล้วเนี่ย อย่างเงี้ยคุณก็ต้องระมัดระวังกันหน่อยนะ ส่วนคนที่ โสด ความรักของคุณเนี่ย อาจจะเจอการงานหรือเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณก็ได้ แต่มาอยู่ในเรือนวินาศเงี้ย ศุกร์อยู่วินาศนักมองว่า ดูดีๆนะ คนคนนี้ เขาเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงไหม หรือเป็นคนที่ทำอะไรที่แบบปกปิดไม่ค่อยเปิดเผยในเรื่องของตัวตนของเขาก็ได้ หรือเป็นคนที่ ชอบอะไรกับ เขาเรียกว่าเป็นคนที่ ถ้าเป็นเรื่องความรักเนี่ย คนนี้ เขาอะ มีความรัก ที่เขามีใครอยู่แล้วหรือเปล่า อันนี้ต้องดูดีๆนะคะ หรือช่วงนี้เขาอาจจะมีปัญหา ถ้าเขามีคนรักของเขาอยู่เนี่ย เขาเลิกกับคนรักเขาแล้วหรือยัง ถ้ายังไม่เลิก คุณเองก็ต้องระมัดระวังกันให้ดี คือพูดง่ายๆว่าถ้าเจอในช่วงนี้ นะ แล้วบอกว่า ระมัดระวังกันนิดนึงแล้วกันว่า เรื่องความรักเนี่ย ดูกันให้ดี ใช้ระยะเวลาการศึกษาใจคอให้ดีๆนะคะ เพราะไม่รู้ว่าในพื้นชะตาเดิมของแต่ละคนน่ะ เรื่องความรักเนี่ยก็ดาวศุกร์อยู่ตำแหน่งอะไร แต่เพียงว่าตอนนี้ดาวจรดาวศุกร์อยู่ในตำแหน่งวินาศ วินาศคือเรื่องความรัก ความลับหรือตัวคุณอาจจะเป็นไปเป็นความ รัก ก็มีความรักแบบลับๆของคนอื่นเขาก็ได้ อันนี้ก็ระมัดระวังไว้นิดนึงนะคะ สำหรับชาวราศีมังกรนะ ของแต่ละท่านก็ต้องดูกันให้ดีๆ เดี๋ยวราศีต่อไปนี่ก็เป็นของ ราศีพฤษภนะคะ ทีนี้ดูที่ราศีพฤษภมั่ง วันที่ 9 พฤศจิกายน ดาวศุกร์คุณจะย้ายจาก ราศีพิจิกไปที่ราศีธนู มาอยู่ตรงเนี้ย จนถึงที่ 5 ธันวาคม ได้ตำแหน่งเป็นมหาจักร มหาจักรก็คือ ความขยัน action คุณก็จะเกิดสิ่งดีๆกับตัวคุณเองนะ ทีนี้ ของดาวพฤษของชาวราศีพฤษภเนี่ย ดาวศุกร์คุณเป็นดาวเจ้าเรือนตนุ ตัวตนของคุณกับอริ อยู่ในเรือนมรณะ ตนุอยู่ในเรือนมรณะเนี่ย บอกเลยว่า บางคนเนี่ย จะมีการเปลี่ยนแปลง หรือมีการเดินทางไกลเกิดขึ้น หรือมีเกณฑ์ห่างกันเกิดขึ้น เนื่องด้วยสาเหตุอะไร ก็ต้องดูแต่ละคนนะ รวมถึง ถ้าเรามองในมุมลบเนี่ย มันก็มองได้ว่า อาจจะมีในเรื่องของ ไม่สบายก็ได้ เพราะมรณะก็หมายถึงปัญหาอุปสรรคต่างๆ รวมถึง โรคภัยก็ได้ แต่ทีนี้ เราก็รู้ว่าในพื้นชะตาเดิมของแต่ละคนเนี่ย ดาวศุกร์คุณเป็นเรื่องอะไร สมมติว่า ถ้าในพื้นชะตาเดิมของคุณดาวศุกร์คุณเป็นเกษตรใช่ไหม ในพื้นชะตาเดิมคุณเป็นเกษตร เวลางั้นน่ะ พอ ตอนนี้ดาวจรคุณตัวคุณมาอยู่ในมรณะ แสดงว่า คุณเองก็จะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงก็ได้ การเดินทางคุณก็ไม่มีอุปสรรคปัญหาเกิดขึ้น รวมถึงบางคนอาจจะมีการ ไปศึกษาเรื่องของศาสตร์ลี้ลับก็ได้นะ หรือบางคนอาจจะมีก็ได้มีลางสังหรณ์ที่แม่นเกิดขึ้นก็ได้ รวมถึง ปัญหาอุปสรรคต่างๆที่คุณเจอมาก่อนหน้านี้ มันจะหมดไป จะค่อยๆมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในด้านที่ดี เพราะว่าอย่าลืมนะ ที่ยกตัวอย่างให้ฟัง เพราะว่า พื้นชะตาเดิมนะ ถ้าคุณดาวศุกร์เป็นเกษตร มันก็เป็นเรื่องดีๆกับตัวคุณเองใช่ไหมคะ ก็คือจะมั่นคงสำหรับตัวคุณ การเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันอาจจะทำให้คุณมีความมั่นคงเกิดขึ้นก็ได้ หรือในขณะเดียวกันเนี่ย ถ้าดาวจรอยู่ที่ราศีธนูเนี่ย เวลาคุณเป็นอะไรไม่สบาย คุณก็สามารถรักษาหายเองได้เหมือนกัน อันนี้ก็ต้องดูตามหน้างานของแต่ละคนนะคะ ว่าเป็นในเรื่องแบบไหน ทีนี้ถ้าเรามองอีกมุมหนึ่งเนี่ย ก็เป็นตัวแทนของการเงินก็ได้ บางคน จะได้เงินจาก ต่างประเทศ ทีนี้ต่างประเทศคุณก็ต้องดูว่า หรือต่างถิ่นต่างแดนนะ คุณก็ต้องดูว่าคุณทำสื่อออนไลน์ไหม มีธุรกิจต่างประเทศไหม หรือมีญาติพี่น้องอยู่ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศหรือเปล่า ต้องมองตรงนี้ด้วยนะ หรือบางคนน่ะก็มีเกณฑ์ที่จะเสียเงินเกี่ยวเรื่องการรักษาค่าพยาบาลก็ได้ เงินประกันต่างๆที่แต่ละคนทำกันไว้ จะเสียมากเสียน้อยเนี่ย ก็ต้องไปดูอีกว่าในพื้นชะตาเดิมของแต่ละคนน่ะ ดาวศุกร์น่ะ คุณเป็นเรื่องอะไร เป็นตำแหน่งอะไร ตำแหน่งดี ก็ อาจจะเสียไม่มาก แล้วก็จะมีเงินเข้ามา แต่บางคนเป็นตำแหน่งที่เสีย มี ได้เงินมาปุ๊บ คุณเก็บไม่อยู่ละ คุณก็จะเป็นเรื่องจ่ายออกไป อันนี้ก็ต้องไปดูตรงนั้นอีก แต่ถ้ามองในมุม เขาเรียกในเรื่องของความรักบ้าง ถ้าเรามองเรื่องของความรักเนี่ย หลักๆอย่างเงี้ย เป็นอริด้วย ตรงเนี้ย เป็นมาจากเจ้าเรือนอริ แล้วก็มองว่าสำหรับคนที่มีคู่นะ ให้ระวังเรื่อง อารมณ์น้อยใจ การหึงหวง อาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้ หรือคู่ครองคุณเองก็ได้ ให้มองกับมุมกลับกันด้วยนะ ไม่คุณก็คู่ครองคุณเนี่ย ทีนี้ นะก็เลยมองว่าสำหรับคนที่มีคู่ยังไงอ่ะนะก็ยังเน้นเรื่องของการที่คุณไปติดต่อประสานงานต่างๆ กับใครก็ตามเนี่ย คุณต้องวางระยะห่างให้ชัดเจน ไอ้เรื่องปัญหาหึงหวงเนี่ยมันก็จะไม่เกิดขึ้น อันนี้ก็ฝากไว้สำหรับคนมีคู่นะคะ ส่วนคนโสดก็เหมือนกัน เรื่องความรักของคุณเป็นยังไง เพราะว่าถ้าดูดาวจรตรงเนี้ย ดาวศุกร์เป็นดาวเจริญอริ ถ้าในช่วงนี้ มีใครเข้ามาคุยกับคุณ แล้วเผื่อถูกอกถูกใจกัน นิสัยดีอะไรเงี้ย เป็นคนขยันทำมาหากิน อาจจะเป็นคนเรียกว่าเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนก็ได้นะ คนคนนี้ แต่คุณต้องดูว่า เขาเนี่ยมีคนเก่า หรือเปล่า แล้วเลิกกันเป็นทางการแล้วหรือยัง ถ้ายังไม่เลิกเนี่ย นาคิดว่าอย่าไปยุ่งจะได้มีปัญหาตามกลับมา แล้วคนคนนี้บางคน คนคนนี้ มีเรื่องของหนี้สินไหม มีเรื่องของการเงินเกิดขึ้นไหมนะคะ คือทุกคนต้องดูกันให้ดีๆนะ ในเรื่องของ มีคนที่เข้ามาคุย คือใช้ระยะเวลาในการศึกษาใจคอกันให้ดีด้วยกันค่ะสำหรับคนโสดนะคะ อันนี้ก็ฝากไว้นะ เดี๋ยวราศีต่อไปก็คือชาวราศีพฤษภ เอ้ยโทษนะคะ ชาวราศีกันนะคะ ทีนี้เราที่ราศีกันกันนะคะ วันที่ 9 พฤศจิกายนเนี่ย ดาวศุกร์จะย้ายจากราศีพิจิกมาที่ราศีธนู จะอยู่ที่ราศีธนูจนถึงวันที่ 5 ธันวาคม ในช่วงเนี้ยเกือบ 1 เดือนเนี่ย ของได้ตำแหน่งมหาจักร มหาจักรคือต้องมีการ action ออกไปทำนู่นทำนี่ในสิ่งที่คุณต้องไปทำ ไม่จะเป็นเรื่องของการหาเงิน เรื่องการทำงานต่างๆเนี่ย มันก็จะนำสิ่งให้คุณ เกิดขึ้นดีๆของตัวเองก็ได้ ทีนี้ของชาวราศีกันเนี่ย ดาวศุกร์คุณเป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระ กับเรือนสุภะมาอยู่ในพันธุ กระดุมพระอยู่ในพันธุนั้นคิดว่าบางคนเนี่ยการเงินคุณเองจะหมดไปกับคนในครอบครัวของคุณเองก็ได้นะคะ หรือจะให้คุณพ่อคุณแม่กันก็ว่ากันไป หรือบางคนช่วยเหลือคนในครอบครัวคุณเอง หรืออาจจะมีการ เขาเรียกนะ อาจจะมีการตกแต่งบ้านกันเกิดขึ้นก็ได้ หรือ หมดเงินไปการไปซื้อบ้าน ซื้อรถ ซื้อที่ดินของแต่ละคนนะคะ ที่เกี่ยวเรื่องครอบครัวคุณเอง หรือแม้กระทั่งการซื้อของจุกจิกเข้าบ้าน ของใช้ในบ้านก็คุณก็เป็นคนซื้อ จะซื้อมากซื้อน้อย ก็ดูอีกว่าในพื้นชะตาเดิมของแต่ละคน ดาวศุกร์คุณอยู่ในตำแหน่งไหน ความรับผิดชอบในเรื่องการเงินคุณอะที่จะเสียครอบครัวคุณ เนี่ยก็ต้องดูอีกว่าในพื้นชะตาเดิม ดาวศุกร์คุณอยู่เรือนอะไรกัน ต้องบอกงี้นะคะ และทีนี้ดาวศุกร์คุณเองก็เป็นดาวเจริญสุภะอยู่ในพันธุ ก็มองว่าคุณน่ะคนในครอบครัวเนี่ยจะมีความสุข จากการช่วยเหลือเกื้อกูลกันเกิดขึ้น หรือบางคนอาจจะการช่วยเหลือกันแบบ ทำให้ครอบครัวน่ะมีความมั่นคง มี ที่อยู่เป็นหลักแหล่งก็ได้ หรือบางคนก็จะมีเกณฑ์ที่จะได้บ้าน ได้รถ ได้ที่ดิน ที่ทำงานที่ถูกใจก็ได้นะคะ บางคนก็มีความสุขที่ได้อยู่กับบ้าน อาจจะตกแต่งบ้านทำอะไรของคุณแต่ละคนน่ะ พูดง่ายๆว่ามันเกิดจากสุภาพก็คือจาก ความดีความงามของคุณเองนี่แหละ ที่ทำให้ คนในครอบครัวคุณเองก็มีความสุขเกิดขึ้น ทีนี้ก็ต้องดูว่าหน้างานของตัวคนเป็นเรื่องอะไร เพราะว่าจะเกิดในสิ่งที่ด้านที่ดีเนี่ย มันก็ถือว่าดาวศุกร์คุณเนี่ยอยู่ตำแหน่งดีไหมถ้าตำแหน่งดีอย่างเงี้ย ดาวจรก็เป็นมหาจักรก็ยิ่งอยู่ตำแหน่งที่ดีมันก็ได้สิ่งดีๆเกิดขึ้น แต่ถ้าในพื้นชะตาเดิมคุณดาวศุกร์คุณเองเนี่ยอยู่ตำแหน่งที่เป็นจุดเสียเนี่ย เวลาจรเนี่ยดาวศุกร์ตำแหน่งที่ดีอย่างเงี้ย มันก็จะมีเรื่องสิ่งดีๆเกิดขึ้น แต่คุณได้สิ่งนั้นมาเนี่ยบางทีอาจจะได้มาไม่เต็มเม็ดไม่เต็มหน่วย หรือได้มาแล้วคุณจะต้องมีการ แบ่งให้คนอื่น ก็ต้องไปดูหน้างานแต่ละคนนะคะทีนี้ในอีกมุมหนึ่งเนี่ยดาวศุกร์เขาก็หมายถึงเรื่องของการเงินกับ เพราะว่าของคุณศุกร์ก็หมายถึงการเงินอยู่แล้ว ก็ต้องพูดถึงเรื่องถึงความรัก ทีนี้เรามุมมองในเรื่องของความรักว่า อย่างเงี้ย คนที่ นี่มองในมุมก็ได้ดาวจรนะคะ คนที่มีคู่ครองกันเนี่ย ก็จะมีความเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกัน อาจจะมีการช่วยเหลือเกื้อกูลในเรื่องของการเงินกันเกิดขึ้น มีการพากันเดินทางท่องเที่ยวไปกินอาหารอร่อยๆเกิดขึ้นก็ได้ แต่ก็บอกก่อนนะว่า ก็ไม่ได้ซะทุกคนนะคะ เพราะอย่าลืมนะ พื้นชะตาเดิมของแต่ละคนดาวศุกร์คุณได้ตำแหน่งอะไร อันต้องดูนะประกอบด้วย แล้วก็มองในคนโสด คนโสดคุณอาจจะเจอคนที่ ถูกใจคุณเอง เป็นคนที่มีพอในช่วงที่เนี่ยที่ดาวศุกร์อยู่ตำแหน่งเนี้ย คุณอาจเจอคนที่ถูกใจคุณ คนนี้ก็พอเป็นคนที่ มีความสุภาพ มีความเรียบร้อย อาจจะเป็นคนที่มีเงินก็ได้ มีตำแหน่งหน้าที่การงานก็ได้ หรือเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนก็ได้นะ หรือเพื่อนคุณแนะนำก็ได้ หรือคุณอาจจะได้เพื่อนคุณมาเป็นแฟนก็ได้ แต่ทีนี้ทุกสิ่งทุกอย่างต้องบอกว่า เราก็ต้องรู้ว่า เขาเรียกอะไร ในพื้นชะตาเดิมของคุณน่ะ เรื่องความรักคุณดีไหม อันนี้เบรกไว้นิดนึง ก็ต้องดูของแต่ละคนด้วยนะคะ เพราะมันต้องทุกอย่างเนี่ยต้องดูประกอบกับดาวในพื้นชะตาเดิมเหมือนกัน เพราะสิ่งที่เรารู้คือดาวจร ดาวจรก็ถือว่าอยู่ตำแหน่งที่ดี เป็นมหาจักร คนที่คุณเจอ คนโสดอ่ะ คนที่คุณเจอเนี่ยจะเป็นคนที่ขยันทำมาหากิน ต้องก็บอกอย่างนี้นะ ก็ แนะนำว่าอย่างว่า ไม่ว่าจะมีใครเข้ามาคุยกับตัวคุณเองเนี่ย ใช้ระยะเวลาในการดูใจ กันนานๆหน่อย เพราะบางทีอ่ะ 3-4 เดือนเนี่ย เรายังไม่รู้จักนิสัยใจคอคนดีหรอก ต้องบอกอย่างนี้นะ หรือแม้กระทั่งปี 2 ปี เราก็ยังไม่รู้จักนิสัยใจคอของคนที่คุณคุยเลย ว่าเป็นยังไงคนยังไงจริงๆแล้ว นะก็เลยว่าต้องใช้ระยะเวลาในการ คุยกันศึกษานิสัยใจคอกันให้ดีให้ดีๆนะคะ อันนี้ก็คือสำหรับชาวราศีกันนะก็ฝากไว้แค่นี้ ก็ไว้เจอคลิปหน้านะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามาชมคลิปกัน มากดติดตามกดแชร์ต่างๆ ก็ขอทุกคนพบแต่ความดีไม่มีความทุกข์นะคะ ในคลิปนี้มันอาจจะมีเสียงอะไรบ้าง ก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ